พเทวดาอาจจะยากหน่อยแต่ถ้าพูดกับเทพโพงามนี่อาจจะง่ายหน่อยอาจจะเข้าใจกันง่ายหน่อยเพราะเป็นคนเหมือนกันนะฮะ ในเมื่อเรามีโอกาสพูดแล้ว ผมเลยแบ่งเป็นขั้นตอนให้มันละเอียดขึ้นถ้าเรื่องในอนาคตย่อยเป็นสามขั้นตอน ที่ผมเขียนหนึ่ง สอง สาม ปัญหาก็ย่อยเป็นสามขั้นตอนเช่นกันคือถ้าเป็นเรื่องในอนาคตขั้นแรกควรจะเกริ่นนำก่อน เกริ่นนำว่าเรื่องที่เราขอเนี่ยมันคือเรื่องอะไรเช่นบางคนมีที่ดินอยากจะขายที่ดินก็บอกไปเลยว่าลูกมีที่ดินอยู่ที่นี่โฉนดอยู่ตรงไหน อยู่ที่ไหนยังไงอยากจะขายในราคาเท่าไหร่เกริ่นนำไปละบอกข้อมูลไปละ อันที่สองสาเหตุที่จะขายเพราะอะไรเพราะว่าถ้าขายได้ลูกจะนำเงินไปทำบุญลูกจะนำเงินไปชำระหนี้สินที่มีอยู่ บอกสาเหตุไปละอันสุดท้ายบอกว่าที่ดินจะได้ขายยังไงใช้หลักทางโลกมนุษย์ทั้งหมดที่ดินจะได้ขายมันก็ต้องมีคนมาซื้อ ขอให้เจ้าของที่ดินที่จะมาเป็นเจ้าของที่ดินต่อจากเราเนี่ย ให้อำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลจิตดลใจให้มาเจอโดยวิธีไหนก็ตาม อาจจะบอกว่าให้ลูกไปซื้อไอติมแล้วไปเจอที่รถไอติมก็ได้ถ้าละเอียดขนาดนั้นนะฮะก็แล้วแต่ไปพูดเอาเองวิธีนี้ผมผมแล้วแต่ให้ไปเขียนเอาเองนะฮะ ก็บอกว่าเกริ่นนำเรื่องที่ขอสาเหตุทำไมถึงขอแล้วจะให้สำเร็จเนี่ยต้องทำยังไง เช่นบางคนทำงานราชการอยากจะให้เลื่อนขั้นคนที่จะให้ขั้นเราคือใครก็คือเจ้านายนั่นแหละรู้ชื่อเจ้านายก็บอกชื่อเจ้านายไปอันนี้เป็นเทคนิคนะฮะ แล้วแต่ไปคิดเอาเองให้มันอยู่ในสามขั้นตอนเรื่องในอนาคตเป็นแบบนี้อันที่สองถ้าเป็นปัญหาบอกยังไงเกริ่นปัญหาตอนนี้ลูกมีปัญหาเดือดร้อนคือลูกมีหนี้สินภาระหนี้สินจำนวนเท่าไหร่ อันที่สองสาเหตุมันมาจากอะไร บอกสาเหตุองค์นารายณ์จะได้รู้ที่มาสาเหตุมันเกิดจากการที่ตอนนั้นลูกไม่มีเงินลูกเลยจำเป็นต้องไป ยืมเงินมาแต่ตอนนี้มันสร้างความเดือดร้อนให้กับลูกเพราะว่าเจ้าหนี้เขาตามทวง วิธีแก้ไขปัญหาถ้าคนฉลาดหน่อยขอองค์นารายณ์ดลจิตดลใจให้ไปทวงเจ้าหนี้คนอื่นอย่ามาทวงลูกแล้วแต่นะฮะอันนี้อันนี้มีคนเคยใช้แล้วได้ผล ผมมันมาแล้วแต่เราพูดนะฮะ หรืออาจจะบอกว่าให้เจ้าหนี้เขาโอนอ่อนลูกก็จะใช้ลูกไม่หนีแต่ขอให้เจ้าหนี้เขาใจดีให้ต่อรองออกไปก็ได้มันก็ได้เหมือนกันมันอยู่ที่ปากเราแค่นั้นเองนะฮะ บอกวิธีเช่นถ้าเรามองตามหลักหนี้มันจะหมดก็ต้องมีเงินไปใช้หนี้อาจจะบอกว่าให้งานที่ลูกทำอยู่เนี่ยให้มันได้เงินเยอะๆแล้วมันก็โยงมาถึงการใช้หนี้ ดังนั้นสามขั้นตอนสามหัวข้อเนี่ยไปเขียนเรียงความถึงองค์นารายณ์ จะกี่หน้าแล้วแต่ปัญหาของเราสมมุติว่ามีอยู่ห้าเรื่องก็บอกไปเลยในการจุดธูปครั้งเดียวเนี่ยห้าเรื่องเนี่ยแยกให้ออกอันไหนเป็นเรื่องอนาคตก็บอกสามขั้นตอนปัญหาก็สามขั้นตอนเขียนเตรียมไว้เสร็จแล้วจะทำยังไงถึงขั้นตอนจุดธูปละเขียนเตรียมไว้ก่อน พอจะจุดธูปเนี่ยธูปที่ผมมนให้จะจุดเวลาไหนก็ได้แล้วแต่ช่วงที่สะดวกกลางวันกลางคืนได้หมดเพราะเราจะรู้เองว่าช่วงไหนที่เราสงบและสะดวกที่สุดบางคนไปจุดธูปแต่ลูกรีบไปโรงเรียนจิตมันอยู่ที่โรงเรียนละไม่อยู่ที่ธูปจุดเปลืองธูปเปล่าๆเพราะจิตไม่ตั้งมั่นแต่ถ้าเลือกช่วงจุดที่มันสงบแล้วเราสะดวกมันจะสื่อได้เต็มที่เรื่องที่ขอสำเร็จไวขึ้นนะฮะ จุดต่อหน้าพระก็ได้จุดต่อหน้ารูปปั้นเทพก็ได้แล้วแต่ หรือว่าจุดกลางแจ้งก็ได้บางคนอาจจะอยู่หอพักคอนโดจุดตรงระเบียงก็ได้ แล้วแต่นะฮะสถานที่ไม่เอื้ออำนวยเราสังเกตเอาเองจุดต่อหน้าพระก็ บางคนเอาเทียนมาก็จุดเทียนสองเล่มแล้วก็หยิบธูปออกมาสิบหกดอกก็เอาธูปเนี่ยไปจุดไฟต่อจากเทียนผมจะมีเขียนบรรยายตรงนั้นแล้วนะฮะพอธูปติดไฟแล้ว ก็ถือธูปแล้วก็เปล่งวาจาตามที่ผมเขียน ด้วยอำนาจของธูปและเทียนขององค์นารายณ์คือเราระลึกถึงอำนาจองค์นารายณ์ขอให้ท่านช่วย ลูกชื่อนายอะไรนางอะไรแนะนำตัวไปมีเรื่องอยากจะขอให้ช่วยดังต่อไปนี้หยิบกระดาษที่เขียนเตรียมไว้มาอ่านให้ละเอียด สาเหตุที่ผมไม่เขียนก่อนเพราะอะไรเพราะถ้าไม่เขียนความคิดจะตีกันในหัว ขอเรื่องนี้ปุ๊บมันข้ามไปอีกเรื่ององค์นารายณ์ท่านมาฟังมันขอเรื่องอะไรกันแน่ นะฮะแล้วขอก็ขอให้ให้ให้ถูกนะฮะเคยมีคนขอ ไม่อยากเป็นทหาร นะฮะ ซึ่งการที่จะไม่ให้เป็นทหารคือต้องจับได้ใบ ใบใบดำ อ่าจับได้ใบดำจะได้ไม่เป็นทหารจับได้ใบแดงคือเป็นทหารคนคนนี้ น้าเขามามาจุดธูปปฏิบัติทุกอย่างประสบความสำเร็จทุกเรื่องเพราะเขาตั้งจิตถูกวิธี คนนี้ก็ไปจุดธูปเหมือนกันแต่พอผลปรากฏสุดท้ายวันสุดท้ายแล้วนะฮะใบแดงก็เหลือน้อยแล้ว จับได้ใบแดงเริ่มแรกดีใจ แต่จริงๆไม่อยากเป็นทหารแต่พอจับได้ใบแดงปุ๊บวินาทีแรกดีใจจับได้ใบแดงเย่แล้วพอเขาประกาศว่าได้เป็นทหารหน้าซีด อ้าวทำไม ถึงได้เป็นทหารผมถามว่าจุดธูปหรือเปล่าเขาบอกจุดทุกวัน ตั้งจิตถึงองค์นารายณ์ทุกวันแล้วถามว่า น้าเขาก็ถามว่าน้าจุดเนี่ยทุกเรื่องสำเร็จหมดทำไมเขาจุดแล้วถึงไปพลาดโดนทหารไหนลองบอกซิวิธีจุดจุดยังไงเขาก็บอกว่าองค์นารายณ์ครับผมชื่อนายนี้ผมจะไปจับถ้าจับใบดำใบแดงวันนี้ผมไม่อยากเป็นทหารขอให้ผมจับได้ใบแดง นะฮะผมไม่อยากเป็นทหารแต่ขอให้ผมจับได้ใบแดง นะฮะองค์นารายณ์ก็ถ้าจะงงว่า คนอื่นก็ขอเหมือนกันในรอบเดียวกันก็มีคนมาขอเหมือนกันคนคนนั้นเขาบอกว่าขอให้จับได้ใบดำก็จบเลยองค์นารายณ์เข้าใจว่าต้องจับได้ใบดำเขาก็ไม่เป็นทหารแต่อีกคนนึงบอกไม่อยากเป็นทหารแต่ขอให้จับได้ใบแดง เพราะฉะนั้นคำพูดเราสำคัญนะฮะขออะไรมันจะได้อย่างนั้นแล้วก็ถามว่าทำไมถึงไปบอกว่าใบแดงเพราะเขาไม่รู้เขาดูฟุตบอลใบแดงมันคือไล่ออก เขาก็นึกว่าทหารใบแดงมันคือไล่ออกไม่ต้องมาเป็นทหารนะฮะ ดังนั้นเราควรรู้เรื่องอะไรที่เราจะจุดเนี่ยควรรู้ก่อนนะฮะ พอเราเราพูดหมดทุกเรื่องที่เราขอหมดแล้วเนี่ยเราก็พูดทิ้งท้ายมือเราก็ถือธูปอยู่ตลอดนะฮะ ก็บอกว่าท้ายสุดนี้ขอพึ่งอำนาจธูปเทียน องค์นารายณ์นี้และแรงอธิษฐานจิตของลูกได้โปรดให้สิ่งที่อธิษฐานประสบผลสำเร็จขึ้นจริงอธิษฐานเสร็จแล้วก็ปักที่ หน้าหิ้งพระหรือปักกลางแจ้งแล้วแต่เสร็จแล้วสิ่งที่ต้องทำต่อคือ ปักธูปเสร็จกลับมานั่งสมาธิจะนั่งในห้องพระก็ได้หรือบางคนสถานที่ไม่เอื้ออำนวยนั่งบนห้องนอนนั่งสถานที่ไหนก็ได้นะครับเพราะว่าสมาธินั่งได้ทุกที่ นั่งสมาธิให้นิ่ง เมื่อรู้สึกนิ่งแล้วลืมตามาอธิษฐานอีกหนึ่งรอบแต่รอบหลังอธิษฐานในใจเปลี่ยนคำพูดขึ้นต้นเป็นว่าด้วยอำนาจองค์นารายณ์จะไม่มีธูปเทียนละเพราะธูปเทียนใช้ไปแล้ว ที่เหลือข้อความเหมือนเดิมตอนท้ายก็เปลี่ยนเป็นท้ายสุดนี้ขอพึ่งอำนาจขององค์นารายณ์ธูปเทียนก็ไม่มี นะฮะแล้วก็ธูปเทียนก็ปล่อยให้มันดับไปเองนะฮะแต่บางคนอาจจะประหยัดเทียนก็ได้คืออธิษฐานเสร็จแล้วก็ดับเทียนครั้งต่อไปก็มาจุดเทียนที่คาไว้แล้วก็ธูปชุดใหม่เพราะธูปมันใช้ยังไงมันหมดอยู่แล้วนะฮะซึ่งธูปเทียนนี้มันจะสำเร็จได้เนี่ยมันอยู่ที่จิตของเรา และก็อำนาจขององค์นารายณ์เข้ามาช่วยนะฮะคือคือเทพเทพเทวดามีอำนาจอยู่แล้วแต่มนุษย์ต้องรู้จักขอให้เป็น นะฮะขอให้เป็นแค่นั้นเองอันนี้คือการใช้ธูปเทียน ต่อมาถ้ามันเป็นเรื่องของการใช้น้ำมนต์คือยังไง ทำไมถึงต้องเป็นน้ำมนต์นะฮะจริงๆแล้ว อาจจะเอาไม่ต้องเป็นน้ำเปล่าก็ได้นะฮะอาจจะเอาเป็นกาแฟเป็นคาปูชิโน่เป็นมอคค่า หรือว่าเป็นแฟนต้าแล้วมามนให้เป็นน้ำมนต์ก็ได้นะฮะเพราะว่าให้มันเป็นน้ำที่มันเข้าไปในร่างกายเราแค่นั้นเองแต่ถ้าเอาน้ำเขียวน้ำแดงมามนเดี๋ยวทุกคนจะเป็นกุมารทองกันไปหมดนะฮะ คือที่น้ำมนต์มันช่วยได้ยังไงเพราะว่าน้ำมันเป็นสิ่งที่ทุกคนกินเข้าไปทุกวันอยู่แล้ว นะฮะ กินเข้าไปเนี่ยหลักของน้ำมันคือเข้าไปมันก็เข้าไปตามเส้นเลือดเข้าไปตามระบบ ย่อยอาหารระบบปัสสาวะอะไรมันผ่านมันเลี้ยงร่างกายเราอยู่แล้วถ้าเป็นน้ำธรรมดาทุกวันทุกคนก็ต้องต้องกินอยู่แล้วขาดไม่ได้อยู่แล้วแต่เป็นน้ำมนต์มันต่างยังไงน้ำมนต์อยู่ที่การใช้จิตอธิษฐานทุกอย่างที่ผมบอกมาไม่ว่าจะเป็นแก้กรรมใช้จิตอันนี้เป็น option เสริม นะฮะก็ใช้จิตจุดธูปก็ใช้จิตน้ำมนต์ก็ต้องใช้จิต นะฮะแล้วใช้ไปใช้มาอาจจะกลายเป็นโรคจิตถ้าไม่มีสตินะฮะเพราะว่ามันมันจิตจิตกันทั้งหมดนะฮะ ตรงนี้เนี่ยน้ำมนต์จะใช้รักษาโรคได้ยังไงตั้งจิตก่อนทุกครั้ง ถ้าไม่ตั้งจิตดื่มน้ำมนต์ไปเลยไม่อธิษฐานอะไรเป็นน้ำเปล่าเหมือนที่ซื้อมาเนสเล่น้ำดื่มตาสิง ไม่มีประโยชน์ทำไมต้องใช้จิตเพราะจิตของเราแหละจะเป็นตัวนำพลังเข้าไปในร่างกายไปตามส่วนที่มันไม่สบาย ใช้น้ำเป็นสารสารในการนำพลังเข้าไป เพราะน้ำมันเข้าไปในร่างกายง่ายสุด น้ำมนต์องค์นารายณ์มนต์ให้เสร็จปุ๊บก็ไปตั้งจิตลองเปิดวิธีดื่มน้ำมนต์นะฮะ วิธีดื่มน้ำมนต์เทน้ำมนต์ใส่แก้ว แล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานพูดออกมาหรืออ่านในใจแล้วแต่เพราะทุกอย่างเป็นเรื่องของการใช้จิต ด้วยอำนาจน้ำมนต์ขององค์นารายณ์ขณะนี้ลูกชื่อ แนะนำตัวเราไป กำลังอธิษฐานจิตถึงองค์นารายณ์ผ่านน้ำมนต์นี้อยู่โดยขณะนี้มีอาการของโรคคือเจ้าตัวจะรู้เองใช่ไหมฮะเจ้าตัวรู้เองว่าเราเป็นอะไรเช่นเป็นโรคกระเพาะเป็นมะเร็ง